น้องบรรยากาศจะไปทำงาน ท้องฟ้า ที่หน้าที่คอนโดยายปลาพี่น้อง ให้คุณตาขยะไปทิ้งขยะเต็มเลย ขยะพวกเศษอาหารพวกอะไรเงี้ยที่มันสกปรกอะ ไอ้ที่เหลืองๆนั่นเป็นพลาสติกนะแดงๆนู่นเป็นกระดาษ นี่ ไอ้ที่เห็นคอนโดสีเดียวสีส้มสี เหลืองอ่อนๆอ่ะคอนโดเดียวกับของยายปลาเด้พี่น้อง นั่นสงสัยเขาจัดงานวันเกิดนะเขาตัดติดลูกโป่งไว้เป็นรูปคนนั่ง ตึกนั่นน่ะ ดู เลอะเทอะมาถึงนี่ ต้นต้นนี้ใบหมดแล้วพี่น้องแห้งแล้ว คุณตาบอกต้นไม้มันนอนรับ ต้นไม้นอนรับ มาละคุณตา